เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมเรานะครับก็ วันนี้จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อว่า SKYWAR นะครับแล้วก็จะ บอกว่าเป็นไพ่นิดหน่อยนะครับก็ อาจจะไม่ได้อัดคลิปสักเท่าไหร่ครับก็จะมาเล่นให้ดูตาหนึ่งนะครับ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ โอ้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 เทพซ่า ฝีมือการต่อบล็อกนี้ มันมาครับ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  อีโบตายเนี่ยแกเอาไปหน่อยแล้ว อีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอจะเล่นให้ตาหนึ่งแต่ตาย เริ่มต้นมาก็ตาย นะครับก็ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ก็จะบอกโอ้ ก็จะบอกว่าไม่สบายนะครับก็ไม่สบาย แล้วก็ นั่นแหละ นะครับก็ ถ้าเกิดหายแล้วก็อาจจะมาอัดคลิปต่อนะครับจะ หายเสร็จแล้วปุ๊บวินาทีแรกอัดคลิปเลยครับ จริงเซฟซ่าไปเลยแล้วก็ ตอนนี้ยังมีแค่น้ำมูกครับต่อไปอาจจะมี สเลด ออกมา ไปได้ยังไม่ใช่ไป แล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแต่อันนี้ ก็เพิ่งรู้ว่าไอ้นี่ เขาเปลี่ยนแบบทำใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็สวยดีสวยดี สวยกว่าแบบเก่าเยอะเลย นะครับ ก็อันนี้จะเป็น ครับ 0.11.0 อัลฟาบิว14นะครับ ก็บิว14แล้วนะก็ ถ้าเกิดตัวเต็มเมื่อไหร่ถ้าเกิดตัวเต็มออกมาก็จะรีวิวให้ดูครับแต่หลายๆคนอาจจะรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่มันอาจจะมีของมาเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเต็มเดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนะครับเพราะว่าคงไม่นานนะครับเพราะว่า บิว14แล้วมันก็น่าจะไอ้นี่ได้แล้วนะออกตัวเต็มออกมานะครับก็ น้ำมูก โอ้โหเช็ดน้ำมูกแป๊บ ครับ2 นาทีแล้ว เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะเยิ่มวะเอาเยิ่ม เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเช็ดเด้เอ้ยเกือบตกแล้วนี่ เฮ้ย โอ้ยนั่นไง ไอ้บ้าเอ้ยตกดูแล้ว ตกอยู่นั่นแล้วโถ มาถึงก็ตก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 ไม่รู้จะรีบไปไหน ครับ ก็ ไม่ไหวแล้วอ๋อไปต่อไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายก็คงจะมีเท่านี้นะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่มาบอกข่าวเฉยๆว่าไม่สบายนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กดไลค์และ Subscribe คอมเมนต์ favorite แล้วก็อะไรต่างๆกดไปเถอะครับ นะครับ กดแค่คนละคน นะครับก็ได้เยอะแล้วนะก็ แล้วก็ใกล้จะครบ100 sub แล้วนะครับก็ถ้าเกิดใคร อยากให้ทำอะไรในคลิปฉลอง100 sub ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยครับ ก็ บ๊ายบายครับ